วันนี้นะครับมาดู ระบบกลไก การปรับตั้งเบรกอัตโนมัติครับของ Isuzu All New นะครับ 2020 ครับ นี่นะครับถ้าเป็นกรณีถ้าเบรกกับจานเบรกมันห่างนะครับเราจะมีสปริงนะครับ ตัวนี้ครับหลัง เพื่อปรับตั้งความห่างนะครับของเบรกล้อหลังนะครับ นะ สปริงมันก็จะสับนะครับตัวตั้งของมันนะครับ เพื่อทางก้ามเบรกออกนะครับกรณีที่เราใช้งานไปแล้วถ้าเบรกมันสึกหรอไปนะครับ งัด ตัวนี้เป็น All New นะครับ 2020 ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เผื่อท่านอื่นนะครับที่ยังไม่เคยเห็นครับการทำงาน ในตัวปรับตั้งอัตโนมัตินะครับของล้อหลังนะครับ